ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม VR1 นะคะ พวกเราก็จะมาติดตามสถานการณ์ วันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติดโลกเลยนะคะ พวกเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ก็จะมาสัมภาษณ์น้องน้องชื่ออะไรคะ อ๋อชื่อฟ้าแก้วมือค่ะม.2 เล่นค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์น้องฟ้านะคะ แล้วก็จะถามความรู้สึกว่าได้ความรู้ยังไงกับงานนี้บ้างคะ ได้รู้สำนวนค่ะค่ะก็สำนวนภาษาไทยนะคะได้รู้ดอกไม้ในวรรณคดีและสิ่งต่างๆค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณอะไรคะ ชื่ออะไรคะ
น้องเบนค่ะ
ชื่อจริงค่ะ
เบญญาพรค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงกับงานวันสุนทรภู่หรือวันต่อต้านยาเสพติดคะ
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ
ค่ะ
ที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ
ค่ะ
มีภาษาไทยใช้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ถามความรู้สึกของคุณกิติยานะคะว่า มาร่วมงานนี้รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึก สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ ได้เข้าฐานต่างๆค่ะ
ค่ะ และได้รับความรู้อะไรเกี่ยวกับงานวันสุนทรภู่นี้คะ
ก็ได้รู้หลายเรื่องค่ะ ทั้งดอกไม้ในวรรณคดีนางในวรรณคดีสำนวนอะไรต่างๆค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือความรู้สึกและความรู้ของผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม VR1 นะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่วราวุธนะคะ คือประธานเก่าค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับงานนี้บ้างคะ
พี่ว่างานนี้ก็เป็นงานที่ดีนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับวันภาษาไทยแล้วก็สิ่งเสพติดนะครับ เพราะว่าสิ่งเสพติดก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เป็นการที่แบบว่าแนะนำให้คนเรา เลิกใช้ยาเสพติด แล้วก็หันไปพึ่งพาการกีฬามากขึ้นนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ดีครับ ฝนตกรินๆครับ
ค่ะ นี่ก็คือ ความรู้สึกและก็ความรู้ของพี่ท่านประธานเก่าก็ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ซุ้มสุภาษิตมหาสนุกนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายสรชัยเสียงใสค่ะชื่อโดค่ะ
ชื่อเล่น ค่ะ ก็จะมาถามพี่เขานะคะว่า ซุ้มนี้ได้ความรู้อะไร และน้องๆก็จะทำกิจ จกรรมอะไรคะ
สำหรับซุ้มของพวกเรานะคะซุ้มสุภาษิตมหาสนุกนะคะซุ้มสุภาษิตมหาสนุกของพวกเราก็จะมีความรู้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุภาษิตอะไรที่หายากเราก็จะมีทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ก็คือรู้สึกยังไงคะกับงานกิจกรรมวันนี้คะ
วันนี้ก็ ถ้าพูดภาพรวม ก็ดีนะครับ แต่ว่า ในความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือที่แขกนักเรียนข้างนอกมาดูมาชมแล้วก็ จะดูเป็นงานที่กร่อยๆหน่อย
ค่ะ นี่ก็คือความรู้สึกและความคิดเห็นของอาจารย์ขวัญรู้สึกยังไงคะกับจะมาสอบถามท่านนายอำเภอว่า เราจะมีวิธีป้องกันยาเสพติดในอำเภอละหานทรายเรายังไงคะให้หมดไปจากอำเภอค่ะ
ครับสำหรับอำเภอละหารทรายเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่นายอำเภอได้สำรวจตรวจดูเนี่ยเรายังมีปัญหาการ แพร่กระจายของยาเสพติดมากอยู่พอสมควรนะครับ มีอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ หมู่บ้านหลาย ๆ ตำบลนะครับ ทั้งกลุ่มที่ติดแล้วหรือกลุ่มที่กำลังจะทดลองเสพกลุ่มเสี่ยงก็มีนะครับ สำหรับสิ่งที่นายอำเภอในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ยาเสพติดอำเภอเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ก็มีมาตรการออกไปหลายมาตรการด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
น้องๆเยาวชนน้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับ ได้กำหนดมาตรการในเรื่องของทำยังไงจะไม่ให้ น้องๆนักเรียนที่ยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนเนี่ยเข้าไปมีโอกาสเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เสี่ยงนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่ไม่ควรจะไปไม่ว่าจะเป็น แหล่งมั่วสุมต่างๆนะครับ ร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ต หรือสถานบริการที่เด็กไม่ควรจะไปอยู่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ในเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับหลังเวลา 22 นาฬิกาไปเนี่ยเด็กควรจะ เข้าบ้านนะครับ กลับจากโรงเรียนแล้วอยู่บ้านทำการบ้านทำกิจกรรมร่วมกับพ่อแม่นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะได้มาช่วย
ค่ะ
คุณครูอีกแรงหนึ่งนะครับ ที่ทางอำเภอทางตำรวจจะได้ไปดูเพื่อนๆน้องๆที่เป็นนักเรียนให้กลับเข้าบ้าน จะได้ไม่มีโอกาสไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ส่วน
ค่ะขอบคุณนายอำเภอมากค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็คือโทษของยาเสพติดนะคะที่ ค่ะนี่ก็คือโทษของยาเสพติดนะคะ